สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimeraland อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวอาวุธดาบ Blood Edge ขั้นทองนั่นเอง ซึ่งก็เป็นอาวุธที่ผมใช้ในการ boost damage บอสเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะ เนื่องจากมันมีสกิลที่จ่าย damage บอสได้หลายฮิต เหมือนกับสกิล Radiant เลยที่หลายๆคนเนี่ยนิยมนำมาใช้ในการ boost damage บอสกัน ซึ่งสกิลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมไปดูเลยแล้วกัน ก็จะเป็นอาวุธ Draco Blood Edge นั่นเอง ซึ่งผมจะเรียกมันว่าดาบเลือดละกันนะ จะได้เรียกง่ายลงมาหน่อย สำหรับสกิลของอาวุธเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใส่เป็นสกิล original ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งมันเป็นอาวุธที่ผมใช้ในการ boost damage บอสเนี่ย ผมก็ต้องใส่สกิลที่จ่าย damage บอสได้ค่อนข้างดีเลย โอเคก็เริ่มจากสกิลแรกเลยละกัน เป็นสกิล Moonlens Full นั่นเอง ซึ่งก็เป็นสกิลสามของดาบเลือดนี่แหละ แต่มันเป็นสกิลอัปเกรดนะ ก็เลยมีคำว่า Full ตามหลังมา ซึ่งสกิลเนี่ยรายละเอียดของมันเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีสกิลนะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยจะเราจะได้รับ Passive Impervious มา สำหรับ Passive Impervious เนี่ย มันก็จะกัน stun นะ แล้วก็ def เราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอเคก็มาดูกันนะ เดี๋ยวผมขอให้ดู Passive Impervious ก่อนเลย เนี่ยจะเป็น Passive นี้ขึ้นมานะ มันจะมันจะขึ้นมาประมาณวิถึงสองวินะ อันนี้ผมก็กลับประมาณเอา ขึ้นมาแป๊บเดียวนั่นเอง มันจะขึ้นเป็นร่างทอง โอเค เวลาที่เราใช้สกิล Moonlens เนี่ย มันก็จะขึ้นมานิดนึงนะ อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งหลายคนก็น่าจะเห็น น่าจะได้เห็นรูปแบบสกิลแล้ว มันจะเป็นการปล่อยคลื่นดาบเนี่ยไปรอบตัวเรา ซึ่งเนี่ยมันก็เป็นการโจมตีหลายฮิตเลย นั่นแหละ สกิลนี้ผมบอกเลยว่า ใช้ในการ boost บอสได้ดีมาก เดี๋ยวค่อยให้ไปทำ damage ทีหลังนะ เดี๋ยวขออธิบายสกิลให้หมดก่อน ต่อมาก็จะเป็นสกิล Wall Smash นะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีนั่นเอง แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะติด debuff นะ ก็คือลด def เนี่ยจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที ตามรายละเอียดเลยนะ การใช้งานเนี่ยก็จะเป็นการหมุนตัวไปฟันนั่นเอง
Wow.
ซึ่งถ้าเกิดศัตรูเราโดนโจมตีเนี่ย ก็จะติด debuff ไป อืม def ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ถือว่าทำให้เราตีเข้าได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นสกิลที่สามนะ ก็คือสกิล Radiant นั่นเอง ซึ่งเป็นสกิลยอดนิยมนะ ที่ทุกคนเนี่ยต้องมีใช้ในการ boost damage บอสแน่นอน ก็จะเป็นการปล่อยกงจักร รอบตัวนะสามอัน ซึ่งกงจักรสามอันเนี้ยเวลาที่มันปล่อยออกไปเนี่ยเวลามันเคลื่อนที่ผ่านศัตรูเนี่ย มันก็จะทำ damage เรื่อยๆเลยนะ ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็ มันใช้ boost damage บอสได้ดีเลยเนื่องจากมัน ทำ damage ได้ค่อนข้างถี่นะ โอเครายละเอียดก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำการ boost damage บอสให้ดูเลยแล้วกัน สำหรับการใช้งานเนี่ยผมก็จะมาตีบอสหนึ่งดาวธรรมดานะ เอาให้ดูแค่การใช้งานก็พอ โอเคมี Ember Gator อยู่ใกล้ๆนะ ก็เดี๋ยวตีเลยแล้วกัน ผมจะเปิดเป็น War Smash นะลด def สามสิบเปอร์เซ็นต์ Radiant แล้วก็ Moonlens นะ ประมาณนี้ เออผมลืมอธิบายเกี่ยวกับสกิล Moonlens ไปนะ สำหรับสกิล Moonlens แบบธรรมดาเนี่ย เวลาที่เราใช้งานเนี่ย มันจะเป็นการปล่อยคลื่นดาบไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ อืมแต่ถ้าเกิดเป็นสกิลอัปเกรดเนี่ยมันจะปล่อยไปรอบตัวเลย ถ้าเกิดมันปล่อยไปข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าคลื่นเลยนะอันนี้ผมกะประมาณเอา โอเค อันนี้คือสกิลอัปเกรดปล่อยรอบตัว แต่ถ้าเกิดเป็นธรรมดาเนี่ยจะปล่อยไปแค่ข้างหน้า ประมาณนี้ โอเคต่อเลย หรือจะเป็นการโจมตีแบบพิเศษก็ได้นะ การโจมตีแบบพิเศษของ อาวุธ Blood Edge เนี่ย เราต้องมี buff Impervious ก่อนนะทุกคนถึงจะใช้งานการโจมตีแบบพิเศษได้ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็คือ ให้เราเก็บ buff Impervious สำหรับ buff Impervious เนี่ยมันก็ได้จากการ skill นะ แล้วก็การโจมตีปกติหนึ่งชุดนั่นเอง ประมาณนี้ โจมตีปกติหนึ่งชุดจะได้รับ Impervious มา ซึ่งก็ให้ทำการกระโดดแล้วกดโจมตีนะ มันจะเป็นการฟันกลางอากาศนั่นเอง เอาใหม่ ผมปิดล็อกก่อน ผมกดกระโดดไม่ติดว่ะ น่าจะหล่นนะ โอเคประมาณนี้ อืมโอพีนี้ผมยังไม่ค่อยชินนะทุกคน ประมาณนี้นะ สำหรับเวลาที่เราอยู่กลางอากาศเนี่ย เวลาที่เราฟันเนี่ย มันก็จะมี buff Impervious ให้เราเรื่อยๆนะ ซึ่งจะทำให้เราไม่โดน stun นั่นเอง ก็คือเราก็ ฟันกลางอากาศได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลย ประมาณนี้นะ โอเค หรือจะเป็น skill original ของมันเนี่ย ก็จะได้รับ buff Impervious เช่นกันนะ ก็จะมี skill Moon Wave กับ skill Moon Strike นั่นเอง สำหรับ Moon Wave เนี่ย เวลาที่เราใช้ skill เนี่ย มันจะชะงักนะทุกคน เนี่ย ผมให้ดูใหม่แล้วกัน ซึ่งในจังหวะที่ชะงักเนี่ย มันจะทำให้เรากระโดดไม่ได้ ก็เป็น skill ที่ผมไม่ค่อยนิยมใช้นะ ในการ ต่อกระโดดฟันกลางอากาศ เนี่ย มันชะงักนิดนึง กระโดดไม่ได้ ถ้าเกิดที่ผมใช้เนี่ย ก็จะใช้เป็น skill Moon Strike Moon Strike นะทุกคน ประมาณนี้ ไม่ขึ้น ประมาณนี้นะ สามารถต่อได้เรื่อยๆ โอเค เอาแค่นี้แล้วกัน ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ละ การฟันกลางอากาศ เพราะว่า damage ที่มันจ่ายเนี่ย มันก็ ไม่ดีอ่ะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ตีแรงนะ ซึ่งมันก็มีจำกัดด้วยเช่นกัน ก็คือ มันจะคุ้มก็ต่อเมื่อเราโจมตีกับบอสที่ อยู่บนอากาศ หรือบอสที่ตัวสูงนั่นเอง แต่ถ้าเกิดบอสที่เนี่ยมันอยู่ติดดินพวกเนี้ย ตัวไม่ใหญ่มากก็ damage ที่เราจ่ายเนี่ยก็ไม่คุ้มนั่นเอง อ่ะ ผมให้ดูเลยเลยกัน อ่ะ ประมาณนี้ เอ้ย ก็ได้อยู่นะ ถ้าเกิดมันติดท้อง damage มันก็ใช้ได้อยู่ โอเค Wall Smash ไป Radiant โอเค ประมาณนี้นะ แต่ปกติผมก็ไม่ได้ใช้อาวุธเดียวในการ boost นะทุกคน ส่วนใหญ่คือผมจะ สลับ boost boost damage เอานะ บางทีก็ขวาน มีกระบอง ขลุ่ยก็ใช้นะทุกคน แต่ผมไม่ได้หยิบมา ประมาณนี้ ถ้าเกิดไม่ติดท้องเนี่ย มันก็จะเลยขึ้นไปบนอากาศนะ ก็ทำได้แค่ระยะสั้นนะ สำหรับ damage ตอนฟันกลางอากาศ โอเคก็มีประมาณนี้นะ สำหรับการใช้งานเกี่ยวกับ อาวุธ Blood Edge นั่นเอง โอเคต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับสกิลดวงดาวเลยแล้วกัน สำหรับสกิลดวงดาวของ ดาบเลือดเนี่ย passive สี่แต้มเนี่ยมันก็ จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาของ Impervious เนี่ย เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า วินาทีนะ ก็ทำให้เราใช้งานไอ ใช้งานไอ skill ที่เราฟันกลางอากาศเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะ ระยะเวลาของ Impervious เพิ่มขึ้นแล้วก็ต่อ passive ตอนกระโดดเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็น passive ห้าแต้มนะ จะเป็นการลด cooldown skill Moon Wave ลงเนี่ย ศูนย์จุดห้า วินาที skill ก็ delay น้อยลงเราก็จ่ายได้ง่ายขึ้น แต่คือผมไม่ได้ใช้ไง skill Moon Wave ผมใช้เป็น skill ที่จ่าย damage บอสได้ดีกว่า อ่ะต่อมาก็เป็น skill Moon Lens นะ cooldown ลดลงหนึ่งวินาที มันก็เป็น ก็ถือว่าใช้งานได้นะ skill นี้ มันก็จะทำให้เราปล่อยคลื่นดาบได้ ไวขึ้นนะเพราะว่า cooldown ลดไปหนึ่งวินาที โอเคก็มีประมาณนี้นะ สำหรับเซิร์ฟที่ผมเล่นเนี่ยผมก็เล่นเซิร์ฟหนึ่งศูนย์หนึ่งนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการรวม clan ไทยแล้วในเซิร์ฟหนึ่งศูนย์หนึ่ง ปกติในเซิร์ฟหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ clan ไทยหลักๆนะ ก็จะมี Ability มี Emperor มี Template แล้วก็ มี Blackjack นะ ในตอนนี้ผมได้รวม Emperor กับ Ability เนี่ยมาอยู่ที่ Template แล้ว ส่วน Blackjack เนี่ยก็อาจจะมาในอนาคตนะ ซึ่งใครที่เล่นในเซิร์ฟนี้หรือเล่นคนเดียวเนี่ย ก็สามารถมาจอยกับ Template ได้นะ ตอนนี้ผมก็ รับคน auto ไว้อยู่ก็สามารถเข้าได้เลย ส่วนทวีปเนี่ยก็อยู่ที่ทวีปแบรี่นะหรือเวสต์เมานั่นเอง จะอยู่ซ้ายบนเลย ก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เลยแล้วกัน ไม่ขึ้น ขอขึ้นสักหน่อยก็ได้ ก่อนจบคลิป โอเค แล้วจบคลิปสักที บ๊ายบายครับทุกคน